ไม่ครับ
แปดแสนเนี่ยพวกผมน่าจะฟาร์มให้ไหวอยู่
ไม่คุณคิดไปถึงคุณแพ้แล้วเหรอครับเนี่ย
คือถ้าเล่นในสภาเนี่ยก็เล่นคนตามตัวจริงก็คือยี่สิบคนนะครับ
ถ้าหากว่าแปดแสนไม่ไหวเนี่ยพวกผมก็เล่นด้วยไม่ได้จริงๆนะครับ
มันไม่มีหรอกครับเล่นด้วยไม่ได้อะ
คุณก็ต้องตามไปทำเหมือนอย่าง
ไม่เล่น
อย่างที่ทำอะครับผม
เขาบอกแล้วครับว่าก่อนหน้านี้ผมตีมาก็
ไม่ไม่ไม่คุณคุณคุณอย่าอ้างเลยดีกว่าครับ
เดือนนะครับ
ประเด็นที่คุณยกมาเป็นตัวอย่างอ่ะผมก็มีเหมือนกัน ผมก็ตีกับมิลานมาเสียเสียเยอะกว่าคุณเสียอีก แปดแสนผมมองว่ามันน้อยไปอะครับสภา
ไม่ได้ทรัพยากรเยอะกว่าผมอีกครับ ยังเรียกล้าน
ขอขออนุญาตยืนยันคำเดิมนะครับไหวที่แปดแสนจริงๆครับซึ่งจะหาให้มากกว่านี้เนี่ยไม่ไหวแล้วจริง
น้อยไปครับ
ก็คือตอนนี้ตอนนี้คือคุยกันไม่ลงใช่ไหมครับ
ๆน่าจะเป็นอย่างนั้นครับคีเปอร์
เพราะว่าผมก็บอกไปแล้วว่ามิลาดก็พนันล้านหนึ่งใช่ไหม แล้วผมบอกตรงเลยว่ามิลาดแม่สีผมก็ต้องจ่ายสัปดาห์ละเป็นแสนครับ แล้วก็ตีมาอีกกับประชาชนเผารถเผาอะไรกันตีกันทุกวันครับผม
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ไอ้เหี้ยมันตลกวะ ตอนแรกบอกห้าแสน
เหลือเจ็ด โอเคโอเค
ไปช่วยเสียคอปหน่อยเหี้ยอะไรของมึงปัญญาอ่อน มึงไม่เข้าไปช่วยยังไงควาย มันซ้อมต่อยบอกมี story มึงนี่ติ๊งต้องเนาะ ไปช่วยกับพ่อมึงนะ
เงินแดงเงินแดงมันไม่ได้หรอกครับผมเพราะว่าที่ตีกันเนี่ยไม่มีเวลาไปทำงานหรอกครับ
ไม่ได้หาตอนตีนี่
คุณผมไม่ไม่ผมผมว่าคุณน่าจะเข้าใจผิดนะครับ ผมว่าคิปเปอร์ลองพิจารณาใหม่นะครับ
มัน
เพราะว่า
ต้อง มันต้องแยกกันนะครับผมกรณีเรียกเงินมาเนี่ยก็คือเรียกอย่างเดียวได้ไหมครับ
จบ หลัง ไม่ไม่คุณคุณ
เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยเรียกเป็นสิ่งสิ่งของอย่างอื่นยังไม่ได้เลย
ผมอยากให้ผมอยากให้ไปที่เอ่อจำนวนเงินมากกว่าครับเพราะว่า
ผมว่า ถ้าถ้าจำนวนเงินอย่างเดียวอะผมมองว่าเก้าแสนก็น้อยไปอยู่ดีครับคิปเปอร์ถ้าคิปเปอร์รู้ทรัพยากรของแต่ละแก๊งจริงคิปเปอร์ก็น่าจะรู้ทรัพยากรแก๊งผมนะครับ ว่ามันมีมากหรือไม่ไม่มีมาก ทำไมผมถึงกล้าเรียกถึงสองล้านเพราะผมคิดว่าถ้าผมแพ้เจ็ดวันผมก็สามารถหาได้ จำนวนคนในแก๊งของเขาก็พอๆกับผม ถ้าให้ไปโถมฟาร์มอ่ะคือแป๊บเดียวก็หาได้ครับ อย่าใช้คำว่าเพิ่งเล่นกันนู่นกันนี่มาเลยผมก็เล่นมาเหมือนกัน
ถ้าอย่างนี้ผมก็เรียกแก๊งอื่นไปแล้วครับเป็นล้านอ่ะแก๊งอื่นก็มีสี่สิบครับ
ก็ใช่ไงครับแล้วทำไม
มันอยู่ที่เขาอยู่ไม่อยู่ครับ
ไม่แล้วทำไมคุณไม่เรียกอะครับ
แล้วก็อีกอย่างผมก็กล้าพูดเลยว่าผมไม่ได้
อยู่ที่ความเห็นใจกันแล้วครับคุณบ๊อบ
แบบแข่งเท่ามิลาดผมยังโดนแค่ล้านเดียวกับผมก็ไม่ไหวแล้วครับบอกตรง
ถ้าเก้าแสนผมก็มองว่าน้อยไปครับ
ผมแล้วแต่คีปเปอร์เลยครับผม
แต่อีกอย่างเป็นเรื่องเข้าใจผิดด้วยแล้วแต่คิปเปอร์เลยครับ ก็ไม่ได้มีทรัพยากรอะไรขนาดนั้นต้องจ่ายค่าสูตรอีก
อะไรคือเข้าใจผิดวะ
แถมตีมอีก
หายเพื่อน
หึ
ผมนะครับผมมองไปที่ตรงกลางเนี่ยผมว่าเก้าแสนกำลังดีนะครับ
หนึ่งล้านนะครับ กลาง
ว่าเก้าแสนนะผมพอได้
ว่าหนึ่งล้านอ่ะจบจบเลยหนึ่งล้านก็พอ
ๆหนึ่งล้านผมโอเคนะ เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้ยากนะครับเจ็ดวันล้านหนึ่ง
ยากครับยากครับ
ไม่ ไม่ไม่ยากครับ
แม่งแก๊งมียี่สิบคน
คุณบ๊อบอย่าคิดแทนคนอื่นสิครับ มันยากนะครับ
หาคนละแสน แสนหนึ่งกี่วันนี้ยี่สิบคนได้สองล้านด้วย
แต่ว่าเขาไม่ยากแต่เรายากไงเราเราไม่ได้แบบว่ามีคน
เอางี้เอางี้คือผมในเมื่อเอ่อในเมื่อนะครับผมพูดไปเก้าแสนนะครับฝั่งทวินเขาก็เอ่อโอเคอยู่ที่เก้าแสนแต่ LUCKY เนี่ยอยากจะได้หนึ่งล้านผมว่าเก้าแสนห้าหมื่นครับ อีกแค่ห้าหมื่นก็เหมือนคนละครึ่งทางแล้วกันนะครับ
โอ้ความตายเลยกู
อ่าคิดว่าไง โอเคไหมครับ
ก็ต้องยอมไม่ไม่ไหวอะ
อย่างงี้ผมเรียกเป็นเงินแดงอย่างเดียวได้ไหมครับสามแสนไม่เอาเงินเขียว
คือถ้าการเรียกเนี่ยผมอยากจะให้เป็นเป็นเงินเขียวที่มันสามารถแบบว่า
ก็เก้าแสนห้าผมก็ไหวอยู่ครับ
หา หาได้ แต่ถ้าเป็นเงินแดงเนี่ยถ้าคุณตกลงกันได้ก็ได้ครับนอยู่ที่ตกลงจริง
แดงไม่ไหวครับค่าปรับอีก
เก้าแสนห้าได้ครับ
ๆอ่าโอเค
เก้าแสนห้าเป็นเดทร้อยหนึ่งได้ไหมครับ
เก้าแสนห้าเป็นเดทหนึ่งร้อยนะครับ
โอ้โห
มันแพงอะ
คนละชุดเองเฮีย
เป็นเดทร้อยหนึ่งใช้ปูนแค่สี่สิบสี่ลูกเองนะครับ
วันเดียวก็ได้แล้ว
ปูนเขามีโคตรเยอะอะตอนเราตีกับมิลาดอะกูจำได้เลย
มันจบที่เก้าแสนห้าก็คือเก้าแสนห้าสิครับ มันมันเหมือนกับได้คือเบาสอง
ไม่ไม่มันมันยังไม่จบนะครับ ผมยังคุยยังไม่จบเลย
ยังคุยกันอยู่เลย ยังตกลงกันอยู่เลยเนี่ย
อ่าลองตกลงกันดูครับว่าถ้ามีเพิ่มเติมเป็นเป็นเดทด้วยจะยังไงกัน
เพราะว่าเก้าแสนห้าเป็นเดทร้อยหนึ่งครับ ไม่ไม่น่ายากนะครับ ผมว่า
ขออนุญาตโฟกัสที่เงินอย่างเดียวครับ
ถ้าโฟกัสที่เงินอย่างเดียวก็ล้านหนึ่งอะครับ
ทางคีเปอร์แจ้งมาแล้วครับว่าคนละครึ่งทาง
เบนเดตมันอะไรสองพันเลยกูไม่ไหวว่ะ
ผมว่าปูนเขาก็มีอยู่แล้วนะไป
ทั้งที่เราแบบว่าขอโทษอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่
ไปยิงไปยิงเอ่อ
เราเหลือสิบกว่าคนแล้วนะ
area ไปยิง area ก็แป๊บเดียวนะครับได้อะร้อยหนึ่งนี่ใช้เวลาแป๊บเดียวเลยครับแป๊บเดียวของจริงอะ
วันเดียวก็ได้อะ
ไม่ถึงวันชั่วชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้ว
คนเดียวก็ได้แล้วมั้ง
ล้านหนึ่งที่เราจะตายกันเลยนะเราแทบไม่มีตังค์เหลือกันแล้วนะ
เหมือนโกหกต่อหน้าคิปเปอร์เลยอะ
โอเคผมผมตัดเลยครับผมเดิมพันหนึ่ง M ครับไม่ไม่ไม่มีการเรียกเบนเดตหรือ
โอเคครับโอเคครับ
เงินหนึ่ง M ล้วนครับ
โอเคครับได้ครับ
หนึ่ง M ล้วนนะครับคือทวินทวินทวินโอเคไหมครับ
ขอคุยกันก่อนครับเงินรอ
โอเค
โอ้ย
ยี่สิบคนคนละห้าหมื่น
ห้าหมื่นวันเดียวก็ได้แล้ว
ก็เสร็จล้านหนึ่งก็ได้ครับ
โอเคเดิมพันของเดิมพันเราตกลงก็ได้แล้วนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับเรื่องเวลาเนี่ยคือยังไงเวลามันจะจะ fix ไหมว่าช่วงไหนให้ครบห้า fight หรือยี่สิบสี่ชั่วโมงครบห้า fight หรืออะไรเงี้ยยังไงคือห้า fight ที่สภาตั้งมาเนี่ยคือมันต้องเกิดขึ้นนะครับภายในหนึ่งวันที่คุณตีกัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงห้า fight ครับ
ก็คือภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือต้องครบห้า fight
ครับ
ในกรณีในกรณีเล่นอุ้มกันเนี่ยผมจะบอกว่ามันนับ fight ยากนะครับแต่ว่าถ้าคุณเล่นกันถ้ามันมีการอุ้มกันเนี่ยคุณจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันมันระดับไหนมีใครจงใจหนีอะไรกันหรือเปล่านะครับอยากจะให้โฟกัสที่การเล่นมากกว่าไอ้คำว่าห้า fight เนี่ยเพราะว่าถ้ามันอุ้มกันเนี่ยมันอาจจะเป็นการแบบตีตัวเดียวอุ้มหรืออะไรเงี้ยก็อยากจะให้นับไปด้วยนะครับ
ฮะ
อันนี้ทวินว่ายังไงครับในยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยคุณโอเคไหม อันนี้คุณอันนี้คุณสามารถแบบเจรจาได้นะครับเพราะว่ามันจะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเนาะเพราะว่ามันเป็นการตกลงนะครับ
ผมว่า
ผู้ท้าหรืออะไร
ลองเสนอมาก็ได้นะครับฝั่งคุณนะเพราะว่าผมดูแล้วใจคุณน่าจะปลอดไปตั้งแต่ตอนวางเงินเดิมพันแล้วครับ
อ่าทวินว่าไงครับเขาเสนอมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า ไฟ
ได้ครับ
โอเคเนาะ
ครับผม
อืมส่วนเรื่องอ่า เรื่องต่างๆเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่าไม่ถอดสูตรนะครับขึ้นสภาคือไม่ถอดสูตรแล้วก็ หากเจอในกรณีถอดสูตรหรือเล่นคนเกินเนี่ยสามารถใช้หลักฐาน โอ ซี ได้เพราะว่าอันนี้คือโดนใบเหลืองนะครับแต่ว่าจะไม่มีผลใน story นะครับ ส่วน นะครับส่วนเริ่มเนี่ยคือจะเริ่มกัน วันไหนครับ
เริ่มวันนี้เลยครับ
ทวินว่าไงครับ
อ๋อครับ
วันนี้ก็ได้ครับ
ไอเท
โอเค ส่วนรายละเอียดก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ลงใน
ไม่ใช่เทอะ
ดี ซี ให้อีกทีหนึ่ง นะครับ
พี่ก๊อฟพี่พี่ก๊อฟ
พี่แผนไอเทเหรอ
เดี๋ยว ประกาศ cooldown ให้นะครับอ่าตอนนี้สามทุ่มเจ็ดนาทีสัก สักกี่นาทีดีครับ cooldown สักยี่สิบนาทีไหม
ก๊อฟพี่ก๊อฟ
ยี่สิบก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวผมประกาศ cooldown ให้ยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวก็
ครับไม่ต้องประกาศแล้วครับขอยอมแพ้เลยครับ
อ๋อจะยอมแพ้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคงั้นผมกระเป๋าเลขหนึ่งสามสามครับ
เรียกกันนะครับ
อ่าหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่งครับ
ไม่ให้ได้ตีไหนเลย
เออ
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด
คิปเปอร์ผมว่าถ้าถ้าถ้ายอมแพ้อย่างเงี้ยคือมัน เงินล้านหนึ่งลองพิจารณาดูนะครับว่ามันเหมาะเหมาะสมหรือว่าสมควรหรือเปล่า
ข้อตกลงมันจบแล้วอ่ะ
ที่แรก
ข้อ
ที่แรก
ข้อตกลงมันจบไปแล้วครับ
ตกลงมันจบแล้วครับ
ข้อตกลงมันจบแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ครับไม่ครับผมเสนอคิปเปอร์อยู่นะครับมีมีมารยาทด้วยนะครับ
แต่อย่างนี้ มีกรณีนะก่อนหน้านี้ลองถามคิปเปอร์ดู
ไม่มีมีมีมารยาทด้วยนะครับ
คือ อ่าอันนี้ผมจะบอกว่าถ้าตอนนี้ก็คือคุณผมมองในมุม LUCKY เนี่ยก็คือคุณได้เงินไปเลยนะครับโดยไม่ต้องสูญเสียทรัพยากรในการอุ้มหรือการค่าหมอค่ารถอะไรต่างๆผมมองว่า
ก็ใช่ไงครับตอนแรกที่ถ้าสมสมมติว่าเสนอล้านหนึ่งเนี่ย ผมมองว่าอันนี้ผมมองเผื่อแบบว่าเราเสีย ในเงินกรณีอุ้มหรือว่าทำ story ต่างๆเนี่ยนะครับ
กรณีนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วนี่ครับ ตอนนั้นอ่ะที่ผมมาท้าตอนนั้น
ใช่แต่ถ้ามันผม อย่างที่บอกครับผมมองว่ามันคุณก็ได้ หนึ่ง เอ็ม โดยที่ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเอาง่ายๆดีกว่า ถ้าจะบอกว่ามันยอมง่ายไปไหมอันนี้ผมมองว่าถ้าเขาไม่อยากเล่นเนี่ยเขาก็จะมีวิธีที่ ที่ทำให้โดนปรับแพ้หรืออะไรต่างๆได้ในกรณีที่ไปวอลไม่ครบห้าไฟหรืออะไรเงี้ย แต่ผมก็ตัดปัญหาคือถ้าจะยอมก็คือยอมตรงนี้เลยก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับได้ได้ครับ เงินฟรีผมชอบอยู่แล้วครับ
โอเคผม กระเป๋าหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ดครับ
หนึ่งพันอะไรนะครับ
หนึ่งสามสามหนึ่งครับ อ่าขอกระเป๋าตัวแทน LUCKY ด้วยครับ
หนึ่งสองหนึ่งสองแปดศูนย์ครับ
หนึ่งสองแปดศูนย์นะครับ
ใช่ครับ
อ่าเรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะครับ
ก็เดี๋ยว LUCKY มี cooldown สามวันนะครับ ส่วนทวินมี cooldown ห้าวันเนาะเดี๋ยวประกาศให้ในห้อง cooldown นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เชิญแยกย้ายเลยครับ
การกระถอดสุด
ผมมากครับ
เงินฟรีว่ะพวกไม่เป็นไรดีแล้วเงินฟรีเฮียไม่เดี๋ยววะอยู่ดีมีคนเอาตังค์ให้ล้านหนึ่ง
เนี่ยดีว่ะดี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 เว้ย
ดีตาย
ปล่อยเขาทำไมอ่ะ
ใครนะ
ไปเว้ย
เออดีเว้ย
อะไรครับเนี่ยเอ้าแล้วใคร
น้ำมันขายไหมครับ
เดี๋ยว
ย้ายบ้านย้ายบ้านเว้ยย้ายบ้านเว้ย
เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวสักวันมันก็พลาดมึงเชื่อกูเดี๋ยวสักวันมันก็พลาด
ย้ายบ้านแล้วเว้ย
ย้ายไปไหนอ่ะ
อะไรกูหมายถึงกูอ่ะจะย้ายบ้านไอ้ควายมึงอะไรเนี่ย
ย้ายไปไหน
ไปไป
มึงบ้า
ไปอยู่ด้วยได้ปะไปอยู่ด้วยได้ปะ
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
เดี๋ยวไปช่วยขนของได้ปะเต้
ไปไปช่วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
ไปอยู่กับกูบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเอาเงินเดี๋ยว
สังสังสัง
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่มึงฟังกูนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเงินเงินเนี่ยไปไปซื้อไปซื้อเงินแดงแล้วก็ซื้อบอลให้พวกมึงเล่น story ชิงบ้านบ้านแก๊งอะ story สุดท้าย
ชิงบ้านเนี่ยวะรับปูนด้วยรับปูนรับปูนแล้วด้วย
ไอ้ป๊อป
ขึ้นแล้ว
ไปดูบ้านก่อนนะไปดูบ้านเผื่อไว้ก่อนนะเดี๋ยวกูมา
ที่ไหนอะพี่เต้
กูไปดูบ้านก่อน
ที่ไหน
เอาไป
บ้านชื่ออะไร
เออเหี้ยอยากจะไปนอนบ้านใหม่อ่ะคิดถึงแอร์บ้านใหม่อ่ะ
ขอทางหน่อยครับ
เย็นได้ไหมครับเห็นรถติดอยู่ไหมล่ะ
โอเคครับโอเคครับ
รอได้ไหมครับ
ตั้งคันไหนดีครับเนี่ยเยอะไปหมดเลยครับเนี่ย
พี่ก็ได้ปะ
พี่พี่บ๊อบแอร์บ้านใหม่เย็นไหมอ่ะ
พี่ได้ปะ
ไม่รู้ว่ะต้องลองไปอยู่
นายต้องเป็นโซเฟอร์
พี่เลเดียงง
ไปกระดาษกันกระดาษเหลือง